สวัสดีครับ อันนี้คือ Weekly Highlight ครั้งแรกของพรรคประชาชน ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนมาติดตามการทำงานของสสพรรคประชาชนนะครับ หรือว่าอดีตพรรคก้าวไกลเดินหน้าทำงานในสภาผู้แทนราษฎร สัปดาห์นี้เรามีประชุมสภาสามวันพุธพฤหัสศุกร์ครับ ในวันพุธนั้นก็จะเป็นเรื่องของการพิจารณากฎหมายนะครับ ซึ่งมีสองฉบับที่ถูกเสนอโดยสสพรรคก้าวไกลนะครับ หรือว่าพรรคประชาชนในตอนนี้ ฉบับแรกครับคือร่างกฎหมายที่นำไปสู่การยกเลิกประกาศและก็คำสั่งของคสช.โดยเฉพาะประกาศคำสั่งที่เป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน อันนี้ก็จะถูกพิจารณาควบคู่และก็คู่ขนานกับร่างยกเลิกคำสั่งประกาศคสช.ที่ถูกเสนอโดยครม.และก็ถูกเสนอโดยพรรคการเมืองอื่น ส่วนฉบับที่สองครับจะเป็นเรื่องของร่างพรบขนส่งทางบกนะครับที่ค้างการพิจารณามาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นร่างสำคัญเลยที่พยายามจะปลดล็อกให้ท้องถิ่นสามารถเข้ามาจัดทำระบบขนส่งสาธารณะในแต่ละพื้นที่ให้กว้างขวางมากขึ้นครับเพื่ออำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่จะต้องควักเงินมาซื้อรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าจักรยานยนต์ส่วนตัวนะครับรวมไปถึงการพยายามจะ กระจายเรื่องของการพัฒนาทางเศรษฐกิจให้มันทั่วถึงทุกภูมิภาคในส่วนของวันพฤหัสครับอันนี้ก็อยากจะชวนทุกคนติดตามเรื่องของกระทู้นะครับในส่วนของกระทู้ถามสดนั้นเนี่ยแอบเฉลยเฉลยกันบ้านไว้เลยนะครับว่าหนึ่งในกระทู้ถามสดที่เราจะถามนั้นก็จะเป็นคำถามโดยสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหรือว่าหัวหน้าพรรคประชาชนคุณเท้งนะครับที่ต้องการจะ สอบถามทางนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับผลงานตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาหรือว่านโยบายบางประการที่เราอาจจะเล็งเห็นว่ายังไม่ได้คืบหน้าเท่าที่ควรในการแก้ไขปัญหาหลังจากนั้นก็จะมีกระทู้ทั่วไปครับซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยมีคิวของสสหลายคนเลยนะครับมีตั้งแต่สสเอกราชถามเรื่องปัญหาโรงพยาบาลที่ไม่เพียงพอ ในกทมนะครับมีสสธัญธรถามเรื่องอัตรากำลังข้าราชการนักกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็มีของสสธีรชัยเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงของผมด้วยเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรการศึกษาว่าตกลงแล้วรัฐบาลนี้จะสนับสนุนให้มีหลักสูตรการศึกษาฉบับใหม่หรือไม่ครับ ในส่วนของวันศุกร์ครับก็จะเป็นการพิจารณารายงานหรือว่าญัตติที่ค้างอยู่ในวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแต่นอกเหนือจากในสภาแล้ววันศุกร์ก็คาดว่าเลขาธิการของพรรคเรานะครับก็คือคุณสรายุทธนั้นเนี่ยจะมีการแถลงถึงสถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลังของพี่น้องประชาชนตลอดหลายวันที่ผ่านมาในการสนับสนุนพรรคประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัครสมาชิกหรือว่าเรื่องของการสนับสนุนผ่านการบริจาคเข้าสู่พรรคประชาชนเป็นต้นก็อยากให้ติดตามการทำงานของสสพรรคประชาชนในสัปดาห์แรกนี้ครับ